ถึงแม้ว่าวันนี้เธอต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี แต่ก็อย่างที่ทราบคือ ตัวเธอเองก็ยังเสมือนเป็นนายกรัฐมนตรี เพียงแต่ว่าด้วยข้อกฎหมายด้วยขั้นตอนเธอก็ต้องหยุดไปก่อน แต่วันนี้เมื่อมานั่งกระทรวงวัฒนธรรม
ค่ะ
ก็แน่นอนวันนี้ใช้ฤกษ์เวลา 9:09 น.นะครับคุณแพทองธารชินวัตรครับเดินทางเข้าปฏิบัติงานอย่างเป็นทางการในตำแหน่งว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นวันแรกท่ามกลางการต้อนรับอบอุ่นจากผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็วันเดียวกันนี้เองแน่นอนเวลาเดินทางมาถึงการเอาฤกษ์เอาชัยก็คือต้องมีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงวัฒนธรรมเพราะถือว่าเป็นการเริ่มต้นภารกิจใหม่ของตัวเธอเองเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าที่กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมี3จุดสำคัญก็คืออะไรบ้าง
มีพระพุทธสิริวัฒนธรรมโมภาสมีพระสยามเทวาธิราชและศาลตายายค่ะ
ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าทางด้านของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรองนายกซึ่งทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้ร่วมพิธีต้อนรับพร้อมกับทางผู้บริหารด้วยนะครับเห็นไหมฮะขนาดรักษาการนายกยังต้องมารอต้อนรับเลยเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วตอนนี้เธอไม่ได้ทำหน้าที่นายกแต่ยังไงก็ตาม
ค่ะ
ความมีบทบาทของเธอก็ยังคงมีอยู่นี่ฮะและนี่คือเหล่าบรรดาข้าราชการเห็นบอกว่าวันนี้เองเนี่ยทางด้านของคุณประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวต้อนรับคุณแพทองธารโดยระบุว่านับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณแพทองธารได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมถือว่าเป็นครั้งที่2ในประวัติศาสตร์เพราะเห็นบอกว่าหลังจากเมื่อ70 ปีก่อนจอมพลป.พิบูลสงครามก็เคยดำรงตำแหน่งควบก็คือนายกควบกระทรวงวัฒนธรรมโอ้โหนี่เพิ่งทราบนะนี่แสดงว่าคุณอุ๊งอิ๊งนี่ในรอบ70 ปีเลย
ค่ะ
ที่เป็นทั้งนายกและนั่งกระทรวงวัฒนธรรมเดี๋ยวมีเสียงของท่านปลัดด้วยนะฮะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของกระทรวง
ท่านแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านรองนายกสุริยะจึงรุ่งกิจนะครับท่านสุดาวรรณหวังสุโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวและก็ท่านผู้บริหารและก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ในนามของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ผมประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ก็อยากจะนำเรียนท่านว่าคณะผู้บริหารบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมทุกท่าน รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านแพทองธารชินวัตรนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอีกตำแหน่งหนึ่ง
เดียวกันคุณผู้ชมครับ ตัวของคุณแพทองธารเองก็กล่าวตอบรับบอกขอบคุณและก็ปลื้มใจที่มีเจ้าหน้าที่เองเนี่ยถือว่าวันนี้เป็นเกียรติที่ได้เดินทางมาที่นี่และถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันที่ดี และ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าแม้ว่าวันนี้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราวแต่ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่ได้ทำภารกิจด้านวัฒนธรรมและจะเดินหน้าพัฒนากระทรวงวัฒนธรรมให้เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไหนลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูหน่อยนะครับ
วันนี้นะคะดิฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ได้มา สักการะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่กระทรวงวัฒนธรรมนะคะเมื่อกี้ก็ครบ ทุกจุดเลยนะคะก็รู้สึกว่าเป็นการเริ่มวันที่ดีมากๆนะคะเมื่อกี้ท่านปลัดพูดเนี่ย ถูกต้องเลยนะคะว่า จริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญของประเทศหลายนโยบายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เองหรือว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ยที่บอกว่าไปที่ไหนก็สามารถขายได้ทั่วโลกก่อนหน้านี้ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่เคยได้ยินว่ากระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงเล็กๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ ทั่วโลกชอบแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรมีมูลค่าในตัวเองอยู่แล้วนะคะ
นี่ครับขณะเดียวกันวันนี้ก็มีเรื่องวุ่นๆเหมือนกันนะฮะไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำให้ฤกษ์เสียไหมเพราะตั้งแต่ตอนเช้าปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่งเกิดอะไรขึ้นจิตดี
ขี่มอเตอร์ไซค์ติดป้ายลักษณะเป็นผู้พิการค่ะมาโหวกเวกโวยวายบอกว่าเนี่ยมีบัตรสื่อเจ้าหน้าที่ก็ขอดูบัตรนะคะและหลังจากนั้นเขาก็โวยวายบอกว่าเนี่ยผมเนี่ยรู้จักนะนักการเมืองหลายคนผมอยากเจอนายกรัฐมนตรีแพทองธาร
แต่สุดท้ายก็ต้องถูกเชิญออกเดี๋ยวมีบางช่วงบางตอนด้วยนะฮะนายกจะมา
ค่ะ
9:09 นาทีปรากฏพี่ดันมาแม่เกือบเลิกจะเสีย
ค่ะ
ตำรวจมาได้ทันเวลาพอดี
เวลาเจรจา 15 นาทีชายคนดังกล่าวจึงยอมออกไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะนี่คือบรรยากาศที่กระทรวงวัฒนธรรมท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยคุณแพทองธารวันนี้เข้าประชุมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมด้วยและต้องจับตาดูดีๆนะฮะเพราะวันนี้ขนาดรักษาการคุณสุริยะก็ไปต้อนรับคุณอุ๊งอิ๊งที่กระทรวงวัฒนธรรมแล้วจะดูเหมือนกับวันนี้ทั้งตัวของคุณอุ๊งอิ๊งก็ดีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเองก็ดีน่าจะถูกยื่นร้องสอบด้วยกันทั้งคู่เดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นตัดไปที่กระทรวงวัฒนธรรมก่อนเพราะหลังจากที่มีการต้อนรับกันเสร็จสรรพเนี่ยนะครับอย่างที่บอกตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยคือท่านเองเนี่ยวันนี้นั่งคุยกับเจ้าหน้าที่ท่านประกาศบอกเลยเรื่องกรณีข่าวที่ถูกกับคือวันนี้พร้อมกันทางโซเชียลมีเดียเรื่องที่บอกไทยจะคืนวัตถุโบราณให้เขมร
ค่ะ
20 ชิ้นแล้วบังเอิญว่ามาในช่วงของคุณอุ๊งอิ๊งมานั่งกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็บังเอิญในเรื่องเผือกร้อนคลิปเสียงกับฮุนเซนพอโลกโซเชียลมีเดียกระพือข่าวว่าคุณอุ๊งอิ๊งเตรียมจะคืนวัตถุโบราณ 20 ชิ้นให้เขมรวันนี้นายกแจงเลยเกิดอะไรขึ้น
ไม่เป็นความจริงค่ะเรื่องของการคืนวัตถุโบราณให้เขมรนั้นมีมาตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีการคืนไปแล้ว 23 รายการนายกบอกคุณอุ๊งอิ๊งบอกนะคะและหลังจากตรวจสอบว่าเป็นของกัมพูชาจากจำนวนทั้งหมดที่มีการลักลอบมาจากสิงคโปร์แล้วเข้ามาไทยเนี่ยเราก็ยึดเอาไว้ได้ทั้งหมด 43 ชิ้นนะคะ
และนี่คือไทม์ไลน์นะครับคือกำลังจะบอกว่าเมื่อเราตรวจสอบแล้วมันคือของเขาแล้วมันถูกทำเรื่องคืนมาก่อนหน้านี้มันก็จำเป็นต้องส่งคืนถูกไหมเอาดูไทม์ไลน์ซิมันเป็นยังไงอันนี้เพื่อความเป็นธรรมกับนายกท่านด้วยเนี่ยนะเพราะมันมาจังหวะเนี้ยพูดกันตามตรงคนก็ด่าถูกไหมเพราะฉะนั้นนายกก็บอกมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่ยุคฉันนะมันมาก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างอ่านไทม์ไลน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้อง นี่ตอนนั้นศุลกากรนะคะเขายึดโบราณวัตถุที่ถูกลักลอบนำเข้ามายังไทยมาจากสิงคโปร์ตอนปี 43 ค่ะ 43 ชิ้นหลังจากนั้นกัมพูชาเขายื่นคำร้องว่าของเหล่านั้นเป็นของบ้านเขาไทยเราก็เลยส่งคืนกลับไปยังกัมพูชา 23 ชิ้นตอนปี 58 สมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ค่ะและถัดมาไทยก็มีมติเห็นชอบส่งคืนส่วนที่เหลืออีก 20 รายการในสมัยของรัฐบาลคุณเศรษฐาทวีสินตอนปี 67 นะคะช่วงพฤษภาคม
ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการจัดสรรงบ
ใช
ของกรม่ศิลป์เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันบังเอิญพอดีฮะมาจังหวะที่นายกมานั่งกระทรวงนี้ข่าวมันก็เลยร้อนแรงคนก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโจมตีท่านนายกรัฐมนตรีอีกส่วนของที่จะส่งคืนเนี่ยมีอะไรบ้างตามที่ปรากฏในรูปเดี๋ยวถ้าดูไม่ทันนะฮะเดี๋ยวทางเพจเนี่ยเขาจะไปลงที่เว็บไซต์ของข่าวช่อง8ถูกไหมนี่
ค่ะเป็นศิลปะเขมรหมดเลย
ที่เปิดขึ้นมาคู่กันเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ลองฟังเสียงนายกรัฐมนตรีชี้แจงสักนิดหนึ่งรวมถึงเรื่องปราสาทตาเมือนซึ่งนายกมานั่งกระทรวงวัฒนธรรมก็ยืนยันว่านี่คือของไทยด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ตามที่จะมีข่าวปลอมนะคะในออนไลน์นะคะซึ่งมีการตีกันเรื่องของ การคืนวัตถุโบราณนะคะจำนวน 20 ชิ้นนะคะให้กับทางกัมพูชานะคะโดยที่ดิฉันก็ขอยืนยันนะคะว่าไม่เป็นความจริงนะคะการคืนวัตถุโบราณเนี่ยให้กับทางกัมพูชาเนี่ย มีมาตั้งแต่ สมัย ของท่านนายกประยุทธ์แล้วนะคะ ตั้งแต่การคืนวัตถุโบราณไปแล้ว 23 รายการนะคะทางนี้คอเรคได้นะคะ ว่ายังไงบ้างคือคืนตั้งแต่สมัยของตั้งแต่ปี 2558 นะคะในช่วงของรัฐบาล ท่านนายกประยุทธ์นะคะประเทศไทยได้คืนวัตถุโบราณไปแล้ว 23 รายการนะคะหลังจากตรวจสอบว่าเป็นของกัมพูชานะคะ จากจำนวน 43 ชิ้นนะคะที่มีการลักลอบนำเข้าจากสิงคโปร์ตั้งแต่ปี 2543 นะคะ แล้วก็วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะคะมติครม.โดยรัฐบาลท่านนายกเศรษฐานะคะ มีมติเห็นชอบนะคะให้ส่งมอบ โบราณวัตถุนี้นะคะ มี 20 รายการแก่กัมพูชาตามที่กระทรวงวัฒนธรรมเสนอนะคะหลังจากที่กรมศิลปากร
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็แน่นอนแหละมันมาจังหวะนี้ทำให้พูดตามตรงคือนายกเองเนี่ยคือตอนนี้ถูกถล่มเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันวันนี้สิ่งที่น่าสนใจขอตัดภาพไปที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจหน่อยได้ไหมฮะที่มากับท่านนายกรัฐมนตรีที่กระทรวงวัฒนธรรมปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าคุณศรีสุวรรณจันยานี่ฮะเจ้าประจำแล้วคุณศรีสุวรรณจันยาเองเนี่ยนะบางคนจะเรียกว่านักร้องเนี่ยนะฮะก็คือวันนี้เป็นผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินใช่ไหมไปยื่นเรื่องกับปปช.เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขอให้ไต่สวนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรักษาการนายกและคุณแพทองธารรัฐมนตรีวัฒนธรรมกรณีที่รักษาการนายกนำบุคคลซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เข้าเฝ้าถวายสัตย์อันมิบังควรเป็นการฝ่าฝืนทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ โดนแล้วฮะเพียงแต่ว่าจะผิดหรือจะถูกเดี๋ยวรอปปช.ว่าจะรับเรื่องหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายก็มาจริงๆสำหรับศรีสุวรรณจันยาหายไปนานนะฮะวันนี้มาแล้วนะฮะไหนฟังเสียงสักนิดหนึ่งฮะ
สมาชิกวุฒิสภาได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ ให้วินิจฉัยว่า กรณีที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตรนะครับไปสนทนา กับนายฮุนเซนนั้น เข้าข่าย การฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา 107 วรรค 1นะฮะอนุ 4 ประกอบ รัฐธรรมนูญมาตรา 106
อันนี้คือเรื่องคลิปเสียงที่ประธานวุฒิส่งไปแล้วปปช.ก็คือเรื่องนี้ว่าการที่ใช้คำว่าให้เข้ามาทำหน้าที่ตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ที่คุณสุริยะเองเนี่ยมาเป็นรักษาการแล้วก็นำคุณอุ๊งอิ๊งเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญเองสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ถือว่าผิดไหมอ่ะเดี๋ยวรอปปช.ตรวจสอบกลับมาตรงนี้แต่ที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับวันนี้ถ้าตัดภาพไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ท่านเข้ามาทำงานที่กระทรวงวัฒนธรรมและท่ามกลาง สิ่งที่ต้องจับตามองเพราะศรีสุวรรณจันยายื่นแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะกำลังบอกว่าถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณต้องหยุดด้วยในตำแหน่งรัฐมนตรีปรากฏว่าวันนี้อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมครับให้สัมภาษณ์น่าสนใจโดยบอกอย่างที่หนึ่งเลยอาจารย์ปรเมศบอกคือวันนี้คนเป็นรักษาการนายกเนี่ยตอนนี้มาเปลี่ยนไปเป็นคุณภูมิธรรมเวชยชัยแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะแน่นอนที่สุดหลังจากที่มีการเข้าเฝ้าถวายสัตย์เสร็จคุณสุริยะเองก็เซ็นแต่งตั้งให้คุณภูมิธรรมขึ้นมาดำรงตำแหน่งรักษาการนายกปรากฏว่า คำถามที่ทุกคน สนใจก็คือรักษาการนายกยุบสภาได้หรือไม่เห็นบอกว่าอาจารย์ปรเมศยืนยันเนี่ยนะครับว่ารักษาการนายกสามารถยุบสภาได้ครับเพราะมีคุณสมบัติคล้ายกับนายกทุกประการยกเว้นฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกทำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เองนายกถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ขณะที่วันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือคุณสุริยะเซ็นให้คุณภูมิธรรมเป็นรักษาการนายกคนต่อไปก่อนเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณอาจจะไม่ถูกต้อง เพราะต้องรอให้ปฏิบัติหน้าที่ซะก่อนจึงสามารถเซ็นหนังสือได้กรณีนี้พอทำแบบนี้เตือนให้ทางด้านของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารจึงโปรดระวังเพราะทุกวันนี้นายกเสมือนถูกมีดหลายเล่มปักกลางหลังแต่ยังไม่ลึกแต่การที่พรรคการเมืองดึงดันจะรักษาอำนาจไว้เป็นเสมือนการกดมีดหลายเล่มเข้าไปกลางหลังให้จมลึกลงไปแล้วบ้านเมืองจะเดินไปทางไหนอยากให้คุณแพทองธารเนี่ยจริงๆแล้วควรเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วอย่าเพิ่งทำงานเห็นไหมฮะไม่อย่างนั้นจะเป็นปัญหามีดมันจะถลำปักลึกลงไปยิ่งกว่านี้เอาฟังคำเตือนอาจารย์ปรเมศหน่อยแต่วันนี้นายกก็เดินหน้าทำงานแล้ว
ค่ะ
เขาสามารถยุบสภาได้ไหม
ผมว่าทำได้นะ
อืม
ทำได้เพราะทำตำแหน่งหน้าที่นายกได้ทั้งหมดมีอย่างเดียวที่ทำไม่ได้ก็คือพรรคภูมิใจไทยจะอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้
ยังไงฮะ
เพราะอภิปรายนายกและนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วใครจะมาตอบในสภาแทนนายกล่ะ
รักษาการตอบแทน
ไม่ได้
ไม่ได้
เขาไม่ได้อภิปรายท่านสุริยะ
อ่า
เขาอภิปราย ท่านนายก
อืม
อุ๊งอิ๊ง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ท่านนายกสุริยะจะไปตอบแทนได้ไง
อืม
อันนี้เราเห็นชัดว่าไม่ได้แต่ยุบสภาเนี่ยผมว่าทำได้นะครับแต่ที่มีคนเสนอทางออกที่ดีกว่าท่านนายกลาออก
ครับ อืม
เพื่อจะได้หมดคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่จะไปติดคดีอื่นใช่ไหมคดีปปชยื่นต่อศาลอาญาก็มีศาลอาญาแผนกคดีอาญานักการเมืองก็มีเนี่ย
ครับ อืม
ผมจะบอกอ่ะไม่รู้พรรคการเมืองเขาคิดยังไงนายกมีมีดปักหลังมาเต็มเลย
อืม
ปักไม่ลึกไงแต่กดอีกทีจมเลย ไม่รู้นะ
ครับ
บ้านเมืองมันจะเดินยากอยากจะฝากว่าเอาไปถวายสัตว์แล้วอย่าเพิ่งเข้าทำงานได้ไหม
อืม
น่าจะดีกว่าเพียงแต่ว่าทำงานได้แต่อย่าเข้า
อืม
แต่พอทันทีถวายสัตว์ผมเชื่อ นักร้องรออยู่แล้วพอคอยดูนะพอถวายสัตว์ปั๊บข่าวที่สองต่อมายื่นคำร้อง
ครับ คือ
และอาจารย์ปรเมศก็ทำนายไม่ผิดเพราะวันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ยื่นคำร้องแล้ว